สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับลีฟนะคะ ช่องลีฟรีวิวรถฟอร์ดนะคะ วันนี้ลีฟจะพามารีวิวคันนี้ค่ะ Ranger Ras นะคะ เป็นรุ่น XL Plus Sport สีแดงคันนี้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวลีฟจะพามารีวิวนะคะ ว่าคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวชุดนะคะ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ตกแต่งด้วยตัวอักษรนะคะคำว่า Ford ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะทำออกมาออกแบบนะคะ แบบใหม่นะคะ แล้วก็ใหญ่มากๆเลย อันนี้นอกจากจะเพิ่มความสวยงามนะคะ ยังช่วยระบายความร้อนในส่วนของตัวเครื่องได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ เป็นชุดไฟ แอล อี ดี นะคะ ทั้งหมด สาม จุดนะคะ ชุดครอบไฟหน้าเราใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ถัดมานะคะ เป็นตัวชุดตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นตัวตกแต่งนะคะ เป็นชุดไฟ แอล อี ดี ตัว C แบบนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวชุดไฟกันชนนะคะ ชายกันชนนะคะ จะเป็นแบบทูโทนนะคะ เป็นสีดำแล้วก็สีบรอนซ์นั่นเองนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ จะตกแต่งนะคะด้วยตัวชุดคิ้วล้อนะคะ เป็นแบบสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดกันชน F หนึ่งห้าศูนย์ Spider เลยนะคะ นี่แล้วก็นี่เลยพระเอกของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวชุดยางนั่นเองนะคะ ยางตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กลายดอกไม้นะคะ ซึ่งเป็นลายยอดนิยมมากๆเลยนะคะ มัดด้วยยางมอนเซอร์นะคะ เอ ที ทู นะคะ สเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยตัวสติกเกอร์นะคะ Ford Ranger Thailand แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดข้างนะคะ ที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ เบ้ารองมือเปิดเราก็ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันด้วยนี่อันนี้ลิปใส่ให้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ นี่ตัวชุดครอบไฟท้ายก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ปั๊มด้วยตัวอักษรสีแดง Ranger แบบนี้นะคะ อ่ะด้านท้ายนะคะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ เราก็จะติดให้เป็นแบบดาบนะคะ ปั๊มตัวอักษรสีแดงคำว่า Ranger เช่นเดียวกันนะคะ ตกแต่งด้วยตัวสติกเกอร์ Ranger นะคะ ลายแบบนี้เลย กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายแบบเดิมนะคะพี่ๆ โอ้โห สีดำแบบนี้เลย เดี๋ยวลิจะพาไปดูฟังก์ชันในส่วนของตัวด้านในนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะคุ้มค่ายังไงบ้างนะคะพี่ๆเริ่มจากตัวแผงประตูนะคะ แผงประตูเท้าแขนตรงนี้นะคะ จะทำมาจากหนังนะคะ เย็บหนังอย่างดีนะ เป็นหนัง พี วี ซี นะคะ กดเลื่อนกระจกนะคะ ขึ้นลงก็จะกดเลื่อนขึ้นกระจกนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ปลดล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกรถนะคะ ด้วยปุ่มนี้เพียงปุ่มเดียวนะคะ แล้วก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวชุดไฟนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายนะคะ มีปุ่มบิดนี่ตัวอย่างนี้หรูหรามากเลยนะคะ เป็นตัวเดียวกับตัว เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ มีปุ่มนะคะ เพิ่มลดแสงนะคะ ติดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนตัวกุญแจนะคะตัวกุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบ immobilizer นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าใช้ก็แค่เปิดออกมานะคะ ไม่ใช้ก็ปิดเข้าไปนะคะ จะมีเป็นแบบนี้ นี่สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ใช้ก็เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็บิด อ่า โอเค พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นเกี่ยวกับตัวหน้าปัดนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแผงควบคุมทั้งหมดเลยนะคะ รับสายวางสายได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ แปด นิ้วนะคะ เป็นระบบ Sync สามนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ปุ่มด้านล่างจะเป็นแผงควบคุมต่างๆนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับพัดลมปรับแอร์นั่นเองนะคะ นี่ตอนนี้เราก็ร้อนๆนะคะพี่ๆ อันนี้ที่เห็นข้างหน้านี้จะเป็นตัวคันเกียร์นะคะ คันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์ธรรมดานะคะ มี หก เกียร์นะคะ หก เกียร์เดินหน้า เจ็ด เกียร์ถอยหลังนะคะอ่าด้านในนะคะก็จะกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะทำคุมโทนนะคะ เป็นสีดำครีมนั่นเองนะคะ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ ใช้งานง่ายเช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ตัวรถก็จะเป็นฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคุ้มๆกันไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆกับตัวชุดแต่งนะคะ คันนี้นะคะ Ranger r a d นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้นะคะ คันนี้สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ อย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็ถ้าพี่ๆนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากถึงพี่ๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมช่องลิฟนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลิฟด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยค่ะพี่ๆโอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมนะคะจนถึงท้ายคลิปนะคะพบกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ